ต้องบอกว่าคลิปเสียงบทสนทนาค่ะที่มีการหลุดออกมาค่ะซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างทางด้านนายกรัฐมนตรีไทยอย่างคุณแพทองธารชินวัตรและสมเด็จฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชาที่มีการปล่อยหลุดออกมาก็ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ค่ะซึ่งก็มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายรวมถึงเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทั้งประชาชนและสื่อมวลชนค่ะที่เขาให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยซึ่งคลิปดังกล่าวค่ะต้องบอกว่ามีการถูกเผยแพร่ออกมาครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ซึ่งคลิปเสียงเนี่ยที่มีการปล่อยออกมาตอนแรกค่ะยาว 9 นาทีครึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคลิปเต็มค่ะเขาบอกว่ามันมี 17 นาทีค่ะซึ่งบทสนทนาค่ะก็มีใจความว่าทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งค่ะมีการโทรไปส่วนตัวค่ะหาทางด้านสมเด็จฮุนเซนนะคะซึ่งก็มีช่วงหนึ่งของการพูดคุยเนี่ยที่ทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งค่ะมีการพาดพิงแม่ทัพภาคที่ 2 อย่างพลโทบุญสินพาดกลางซึ่งก็มีการพูดออกมาค่ะว่า พลโทบุญสินเนี่ยพูดไม่เป็นประโยชน์เขาเป็นฝั่งตรงข้ามเราเขาพูดออกไปเนี่ยเขาไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศนะเขาพูดเอาเท่จนทำให้หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเอ้าแล้วทางฝั่งรัฐบาลกับฝั่งกองทัพไทยเนี่ยเป็นพวกเดียวกันไหมทำไมถึงมีการใช้คำว่าฝั่งตรงข้ามแบบนี้ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านสมเด็จฮุนเซนเองเนี่ยเขาก็ยอมรับค่ะว่าเขาเป็นคนบันทึกเสียงการสนทนาส่วนตัวนี้จริงๆเมื่อคืนวันที่ 15 มิถุนายนก็คือทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยโทรหาเขาซึ่งเขาก็มีการบันทึกไว้แล้วพอเขาบันทึกเสร็จเขาก็บอกว่าเขาก็มีการแชร์ให้กับบุคคลภายในองค์กรของเขาเนี่ยกว่า 80 คนซึ่งเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีคนที่ไม่ถูกใจการทำงานของทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งของไทยเราจึงมีการปล่อยคลิปหลุดออกมาค่ะในขณะที่ทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการยอมรับว่าเป็นคลิปจริงเป็นเสียงของเขาจริงๆซึ่งเขาบอกว่าเขาโทรไปพูดคุยสนทนาส่วนตัวแบบไม่เป็นทางการโดยมีจุดประสงค์หลักๆเลยก็คือเพื่อรักษาความสงบของประเทศชาติและที่มีการพูดออกไปอย่างนั้นน่ะที่มีการพาดพิงไปว่าทางด้านแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพกุ้งเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเทคนิคการเจรจาเฉยๆแต่ทำส่วนรวมก็คือเพื่อประเทศชาติทางนั้นค่ะแล้วทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งค่ะยังมีการตำหนิการกระทำของทางด้านสมเด็จฮุนเซนด้วยว่าอาจจะมีเจตนาแอบแฝงทางการเมืองและมีการประกาศชัดเลยค่ะเพราะว่านายกเนี่ยค่อนข้างโกรธกับคลิปที่ถูกหลุดออกมาแบบนี้เขาก็มีการบอกว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีการโทรหรือพูดคุยส่วนตัวกับทางด้านสมเด็จฮุนเซนอีกแล้วเพราะว่าความไว้ใจความเชื่อใจเนี่ยมันได้พังทลายไปทั้งหมดแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าพอคลิปดังกล่าวเนี่ยมันถูกหลุดออกมาค่ะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมา 2-3 วันค่ะแบบต่อเนื่องเลยซึ่งก็มีฝ่ายทั้งที่เห็นใจแล้วก็สนับสนุนนายกเหมือนเดิมในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าการที่นายกไปพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่2แบบนี้เนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาภายในไหมขัดแย้งกับทางด้านกองทัพไหมซึ่งอาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทยในระยะยาวค่ะเพราะว่ายังต้องมีการร่วมมือกันเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้สงบซึ่งอาจจะมีปัญหากันระหว่างทางด้านรัฐบาลกับกองทัพไทยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปเสียงดังกล่าวค่ะมันถูกหลุดออกมาเนาะทางด้านนายกเองค่ะเมื่อวานนี้ก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งซึ่งทางด้านนายกเนี่ยได้มีการพูดค่ะว่า ทางรัฐบาลไทยเนี่ยขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องประชาชนอย่างสุดซึ้งซึ่งนายกยืนยันว่าการสนทนาดังกล่าวเป็นการเจรจาในเชิงเทคนิคจริงๆและมีเจตนาเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างกันก่อนเข้าสู่รายละเอียดในการพูดคุยในระดับที่ลึกมากยิ่งขึ้นซึ่งการเผยแพร่คลิปเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนายกบอกว่าถือเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งและขัดกับหลักสากลในการสื่อสารระหว่างผู้นำของประเทศด้วยและทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งค่ะยังได้ยืนยันว่าตนเองค่ะไม่ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีการบันทึกเสียงและการเผยแพร่ในลักษณะนี้เพราะว่าถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติซึ่งในเวลานี้หน่วยงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะกองทัพได้รับฟังและเข้าใจสถานการณ์พร้อมย้ำว่าทุกฝ่ายควรร่วมมือกันเพื่อรักษาความเป็นเอกภาพของประเทศและนอกจากนี้ค่ะนายกเองเนี่ยยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนไทยที่พำนักอยู่ในกัมพูชาด้วยโดยขอให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจว่าทางการไทยจะคำนึงถึงประโยชน์และความมั่นคงของพี่น้องคนไทยในทุกมิติกระทรวงต่างประเทศก็มีการเชิญเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเพื่อยื่นหนังสือประท้วงและแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาที่ถือว่าไม่เหมาะสมในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะที่หลายๆคนเนี่ยกังวลค่ะถึงการที่ทางด้านนายกเองมีการพาดพิงถึงกองทัพไทยค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งเองก็ได้ออกมายืนยันความเป็นหนึ่งเดียวกับกองทัพและขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ยรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้ประเทศชาติสามารถเผชิญและผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็งโดยจะใช้บทเรียนจากเหตุการณ์นี้เป็นแนวทางในการระมัดระวังในการสื่อสารในอนาคตแล้วทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งค่ะยังยืนยันอีกครั้งค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาสร้างความขัดแย้งภายในแต่เป็นผลจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่ไม่อาจคาดการได้ค่ะและในท้ายที่สุดค่ะทางด้านนายกเองก็ได้ขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนให้หันหน้าร่วมมือกันในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้ค่ะเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและรักษาความมั่นคงของประเทศไว้อย่างแน่วแน่ค่ะในขณะที่เรื่องนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าพอมีการไปพาดพิงถึงทางด้านพลโทบุญสินพาดกลางหรือว่าแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพกุ้งเนี่ยท่านเองค่ะก็ได้มีการออกมาสัมภาษณ์เหมือนกันว่าตัวท่านเนี่ยได้มีการคุยกับทางด้านท่านนายกแล้วซึ่งตัวท่านเนี่ยทราบดีและมีการพูดคุยกันแล้วเข้าใจและไม่ติดใจอะไรซึ่งตัวท่านพลโทบุญสินเนี่ยก็บอกว่าผมทำเพื่อประเทศชาติประโยชน์ส่วนรวมและประชาชนซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านนักแสดงชื่อดังค่ะอย่างคุณนุสบา ปุณณกันต์ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นสตอรี่ค่ะซึ่งในสตอรี่เนี่ยเขาก็มีการระบุว่าไหว้ละอย่าดีลลับแล้วได้อะไรแบบนี้มาอีกนะสงสารประเทศชาติ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์